เราตัดเมนูวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสพิเศษนะคะในการมาที่นี่ค่ะสําหรับโรงแรม Four Seasons กรุงเทพค่ะเพราะที่นี่นะคะเขาได้จัดเทศกาลอาหารและว,วายระดับโลกหรือว่า o r l d g ลก r m e er t f e s t i v ั l นั่นเองซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่14แล้วนะคะและแน่นอนนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากเชฟมิกเออลาฟานค่ะซึ่งเป็นสุดยอดเชฟชาวโปรตุเกสนะคะมาทําอาหารที่เราได้ทานด้วยนะคะหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามเข้าไปเจอเชฟกันเลยค่ะ ช่วงร้อยแปดเมนูสนับสนุนโดยอิ่มเจได้ทุกวันโรซาพร้อมเจและผักกาดดองโรซาก๊าซหุงต้มปตาทาคุณภาพเต็มทุกถงังพลังที่เป็นหนึ่งเชฟมิเกลลาฟานหนึ่งในเชฟที่มาในงานนี้เป็นเชฟขึ้นลูกใหม่มาแรงจากประเทศโปรตุเกสผู้มีประสบการณ์ผ่านครัวระดับ3าดาวมิชลินมามากมายทั้งในประเทศโปรตุเกสและประเทศฝรั่งเศสปัจจุบันเป็นเชฟอยู่ที่ห้องอาหารแลนด์ซึ่งเป็นห้องอาหารระดับแถวหน้าของประเทศโปรตุเกส <laughs> okay, first of all, I want to ask you how do you feel to join a World of Festival in this year? It's uh, been great. Since the start, uh, people have been so so nice, so welcoming. Um, it's, it's great to imagine dishes, you know. I was thinking I was coming here and work hard. no i you n o w show the dish everybody helped so fantastic ต้องถามพี่อันนี้นิดนึงว่างานนี้นะคะงานนี้เนี่ยมีมา14ปีแล้วแน่นอนว่าพิเศษมากๆเลยแล้วปีนี้ความพิเศษคืออะไรคะปีนี้ความพิเศษก็ค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่าอย่างเช่นของโปรตุเกสอาหารโปรตุเกสเราไม่เคยนำเข้ามาต้องแอบถาม food concept This for, the, for this festival, for this festival, I couldn't uh, lose the opportunity to, to present some uh, Portuguese flavors. Mm -hmm. They are Portuguese flavors, uh, modern um, presentation, yeah. modern mm -hmm. technique, mainly fish. Mm -hmm. uh, Portugal uh, has, has considered uh, Portuguese fish is considered one of the best in the world. Okay. Our waters are very very cold and mm -hmm. has uh, a percentage of uh, uh, salt per liter of water that's really good for fish so mm -hmm. very tasty they eat a lot of uh, seaweed a lot of um, mm -hmm. shrimp too okay yeah. if you're ready to cook let's go cook okay let's go Bye. okay <laughs> ราไปลองชิมดนเลย่าจะด้ชม้าง r อ g h t n ง w มโอเคปชิ o h นเลยโอเคลอง e ปชิมกั r เ e ยโ r มกันเลย o ลองไมกเลยโอเง e ันเลยเคลนเลย n อเคลอง i e e ันองนีละคะหน้าตาของอาหารโปรตุเกสทั้งหมดเลยนะคะที่เราเห็นวันนี้นะคะ First, I ม a ั t to try this. Just s มกัน menu. Can I? Can I ม e r v e you? อ k a y thank you. ดีมากอร่อยนะรสชาติของปลาก็อร่อยอยู่แล้วเขาก็มาคลุกได้แบบว่าอร่อยหอมมากๆหอมน้ำมันมะกอกด้วย What is this? Uh, so we have here the sliced cantaloupe. It's basically uh gelatin of melon. Uh Dressing of three types of melon, cantal, o u p e watermelon, and melon. This is a hamon. นี่เป็นไก่ hamon g colder. Strange it's like a dessert. <laughs> <laughs> mm, very Maybe sweet. because of the fruit. Yeah. Okay. The next one. Oh, the okay. Sardines. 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 Okay. Oh. So, okay. Portugal wouldn't be Portugal without sardines. Okay. For this dish, we have uh, an olive oil cake. Mm -hmm. uh, it's made with flour, eggs, uh, olive mm -hmm. um, cheese, and onion. Mm -hmm. Very nice. Uh, mm -hmm. This these sardines are smoked and okay. they're braised. มันมีอร่อยมากนะคะแป้งก็จะนุ่มนิดนึงนะคะแล้วก็คือรสชาติจะมีกลิ่นหอมของชีสผสมกับเป็นปลาซาดินทั้งบนนะคะประหลาดส่วน What's สน e n a This is um, scallop shrimp with a t r a d i t o n a bread with some spicy chorizo. What's that? This is the sauce. The sauce is called the p i l p i l i It's garlic. เออคือแบบกรอบนอกนุ huh. is, uh ่มในอะฮะแล้วก็ซอสอร่อยมากต้อทานเข้าไปพร้อมๆกันแบบนี้เนาะและนี่นะคะก็คืออาหารโปตุเกสทั้งหมดที่คุณได้กินในวันนี้นะคะควาแตกต่างก็คือ มันจะมีรสชาติของเฮิร์บอ่ะของสมุนไพรมากกว่าอาหารฝรั่งทั่วไปนะคะแล้วก็ดูเฮลตี้หน่อยแล้วก็อาหารก็จะเป็นแนวือนอาหารทะเลอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ,ะยังไงก็ลองมาทานได้พ e s e n นเชั o n ที่นี่เขาสวยด้วยแล้วก็อร่อยด้วยจริงๆเลยนะคะวันนี้อยากให้ที่นนี่พูดถึงงานนี้นิดนึงสาหรับ World f o a d Festival นะคะว่าม,มีความพิเศษยังไงบ้างใะคะ่ะวกเมนนี่ก็14ปีแล้วแล้วก็ทุกปีก็กเราเปลี่ยนเชฟนะคะอ,อยากให้คนไทยทั้งหลายะนะก็ มาเหอะปีหน้ามีมีทุกปีอะนะอ่าวอล l d เม u r m e t f e s มีทุกปีเราก็อยากให้เขารู้ว่าอาหารที่เราเชฟที่เราเชิญนะฮะเราไม่ต้องมาบินไปที่ประเทศของเขาหรือว่ามันเสียเสียตังค์ที่อย่างตัวข้าองบินท่าทางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาอยู่นี่เต็มที่เลยแล้วก็ ถูกว่าด้วยราคาดีนะคะยังวันนี้ก็ขอบคุณพี่แอนนี่มากๆเลยที่มาแบบแนะนำเฟสติวัลดีๆแบบนี้นะคะรวมถึงเชฟของเราด้วยเชฟมิเกลจากโปรตุเกสนะคะขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะคะทางรายการมีเสนตภ์ณฑ์านโดซ่าคุณ่าจากธรรมชาติมามอบใพี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะก็คือเมนูชันเลิศนะคะที่ร้อยแปดลิฟนะคะนำให้คุณผู้ชมนะคะได้ชมกันทุกสัปดาห์เลยนะคะและแน่นอนถ้าอยากให้เราไปชิมที่ไหนอยากให้เราไปหาใครนะคะยังไงก็อ e ีเมลมาคุยกันได้ที่ร้อยแป i ลิฟวิ่งอ l c จีคค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่คราวหน้านะคะทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ